สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ตอนมีเงินคือคน ตอนล้มคือภาระ คนเราเวลารวยนะครับ มันเหมือนพกกลิ่นน้ำหอมกลิ่นแพงติดตัว เดินไปทางไหน ก็มีคนอยากเข้าใกล้ พูดอะไรก็มีแต่คนพยักหน้า จะผิดจะถูก ก็มีแต่เสียงเชียร์ เพราะเงินมันทำให้เราดูมีน้ำหนักคำพูด แม้บางครั้งจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยก็ตาม เคยไหมครับ เวลามีเงิน โทรหาใครก็รับ ใครเห็นชื่อเราขึ้นในไลน์ก็รีบตอบ นัดกินข้าวทีไร คนก็มาเต็มโต๊ะ เราเงียบ คนยังฟัง เราเดิน คนยังตาม ไม่ใช่เพราะเราดีขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันเพราะเรามีเงิน พอมีเงิน คำพูดของเรา มันดูมีเหตุผลขึ้นมาทันที ทั้งที่บางทีมันก็ไม่ต่างจากที่คนจนพูด แต่เพราะเรามีเครดิตในกระเป๋า คนเลยเชื่อว่าเราพูดถูก โลกมันเป็นอย่างนี้แหละครับ คนที่พอมีเงิน คนจะมองว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดี คนจนพูดเรื่องเดียวกัน จะกลายเป็นคิดเพ้อเจ้อทันทีครับ คนมีเงินบ่นเหนื่อย ก็จะถูกปลอบ คนจนบ่นเหนื่อย ก็จะถูกตอบกลับว่า อย่าขี้เกียจ เวลามีเงินนะครับ ต่อให้พูดจาแย่แค่ไหน คนก็จะบอกว่า เขาก็พูดตรงดีนะ แต่ถ้าเราไม่มีเงิน พูดอะไรนิดอะไรหน่อย ก็จะกลายเป็นไม่มีมารยาท ขนาดนิสัยไม่ดี คนยังยอมรับได้ ขอแค่เรามีฐานะดี เพราะคนสมัยนี้บางคน เลือกคบจากเงินในบัญชี ไม่ใช่คุณภาพในหัวใจ และเราก็เคยเข้าใจผิด ว่าเราน่ะเป็นที่รัก แต่พอวันหนึ่งเงินหมด โลกเงียบ ถึงได้รู้ว่าที่เขารักน่ะไม่ใช่เรา แต่คือกระเป๋า คนบางคนไม่ได้รักเรา เขารักผลประโยชน์ ที่ได้จากเรา เขาไม่ได้ใส่ใจเราหรอกครับ เขาแค่ใส่ใจว่า เราจะพาเขาไปกินอะไรดี ไปเที่ยวที่ไหนอีก เราก็เคยหัวเราะเสียงดังในวงเพื่อน นึกว่าเขาหัวเราะด้วย ที่ไหนได้ เขาหัวเราะเพราะเราจ่ายตังค์ ไม่ใช่เพราะเขารักเสียงหัวเราะของเราเลย ผู้มีทรัพย์ ย่อมมีมิตรเสมอ แต่ผู้ไร้ทรัพย์ มิตรแท้จึงปรากฏ อย่าเพิ่งหลงคิดว่า คนเยอะคือรัก เพราะบางที คนเยอะนั่นแหละครับ ที่คอยซ้ำเราเวลาล้ม พอเงินหมด โลกมันก็เงียบ โทรศัพท์ที่เคยดังทุกชั่วโมง ตอนนี้กลายเป็นของประดับ คนที่เคยหัวเราะให้ทุกวัน ก็หายไปพร้อมกับรอยยิ้ม ข้อความที่เราเคยพิมพ์ไปแล้ว มีแต่คำว่า ขอโทษนะ พอดียุ่งอยู่ ไว้มีเวลานะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับ ตอนมีเงิน เพื่อนเต็มวง ตอนล้มลง เพื่อนหายหมด บางคน แม้กระทั่งคำถามว่าเป็นไงบ้าง ยังไม่เคยส่งมา ตอนมีงานดีๆทำ ญาติพี่น้องพากันเข้ามา แต่พอว่างงาน เงินเดือนหาย รายรับตก ก็ถูกตัดออกจากกลุ่มเครือญาติ แบบเงียบๆโดยไม่ต้องประชุม บางคนเคยยืมเงินไปใช้ ตอนนั้นเรายังพอช่วยได้ วันนี้เราล้ม จะไปขอคืน เขากลับพูดว่า อย่าทำให้มันเสียเพื่อนเลย ตอนยืมกันไม่กลัวเสียเพื่อน แต่ตอนทวง กลับหาว่าเราไม่รักษาน้ำใจ นี่แหละครับ เวลาล้ม มันไม่ได้เจ็บเพราะล้ม แต่มันเจ็บเพราะรู้ว่า ที่ผ่านมา ใครอยู่เพราะเรามี กับใครอยู่เพราะเขามีใจ คนที่เคยนั่งรถเรา ตอนนี้แม้เราจะขอซ้อนจักรยาน เขาก็อ้างว่ารีบ คนที่เคยชวนเราไปทุกที่ วันนี้เขาไปไหนก็ไม่เคยบอก เรากลายเป็นภาระในสายตาเขา เรากลายเป็น คนน่ารำคาญในบทสนทนา เรากลายเป็น หัวข้อที่เขาแอบนินทาเบาๆ เวลาอยู่กันหลายคน บางครั้ง เราไม่ได้อยากได้เงินจากใคร แค่ต้องการใครสักคนที่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง แต่มันก็ยาก เหมือนขอหวยถูก3ตัวตรง และนั่นแหละครับ ที่ทำให้เราเริ่มเข้าใจชีวิต มากกว่าตอนที่เคยมีเงินด้วยซ้ำ ความลำบาก คือบททดสอบว่า ใครรักเราจริง และใครแค่แวะมา ล้มครั้งเดียว เรารู้เลยว่าที่ผ่านมาน่ะ มีแต่คนรู้จัก ไม่ใช่มิตร และบางคน ที่เรานึกว่าเขาอยู่เพราะหัวใจ ที่แท้เขาอยู่เพราะกระเป๋าของเรา ชีวิตที่ไม่มีเงิน เหมือนบ้านที่ไม่มีไฟฟ้า คนไม่อยากอยู่ด้วย เพราะมันไม่มีอะไรน่าสนใจ ให้เขาได้ประโยชน์ ชีวิต บางทีมันก็เล่นตลกร้าย เหมือนเราถูกโยนลงหลุม แล้วก็ให้ปีนขึ้นมาเอง แต่พอเราปีน คนรอบข้างก็ช่วยกันทับถมดินเพิ่ม ไม่ให้เราขึ้นง่ายๆ เจ็บสุด ไม่ใช่แค่ไม่มีใครช่วย แต่คือ บางคนที่เราเคยช่วย กลับกลายเป็นคนเหยียบซ้ำ เคยให้เงินตอนเขาลำบาก แต่วันนี้ แค่จะยืมคืนสักนิด ก็โดนด่าว่าทำตัวน่าสมเพช เคยให้ที่พัก เวลาคนนอนข้างถนน วันนี้ แค่จะไปอาศัยบ้าง เขาก็หันมาถามว่า ไม่มีที่อื่นอยู่หรอ ตอนมีเงิน ใครๆก็ว่าเราน่ารัก ตอนล้มละลาย คนก็บอกว่า สมน้ำหน้า ใช้เงินไม่เป็นเองนี่ ขอบใจนะ ที่ตักเตือน แต่แปลกใจนิดหนึ่ง ตอนเราจ่าย ตอนเราเลี้ยงข้าว ตอนนั้นไม่มีใครบอกเราว่า ใช้เงินไม่เป็น โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีใครผิด แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะถูก เพราะโลกใบนี้ ไม่ได้วัดคนที่ความดี แต่มักจะวัดกันที่ความมี แต่พอเราเงียบ พอเราไม่โพสต์ชีวิตอีก พอเราหยุดร้องไห้ต่อหน้าใคร พอเราลุกมาซ้อมเดินใหม่ด้วยเท้าเปล่า สิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้น ใจมันเริ่มนิ่ง มือเริ่มทำอะไรได้อีกครั้ง สมองเริ่มคิดถึงทางรอด แทนที่จะคิดถึงอดีต เราหยุดถามว่า ใครหายไป แล้วเริ่มถามตัวเองว่า เราจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างเรา และนั่นแหละครับ มันคือวันแรกของชีวิตจริง ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่ใต้เงาเงิน ไม่ใช่ชีวิตที่คนชื่นชมเพราะรถหรู หรือกระเป๋าแบรนด์ดัง แต่เป็นชีวิตที่แข็งแรง เพราะเรารู้จักตัวเอง ธรรมะที่ซึมเข้าหัวใจ เมื่อไม่มีอะไรเหลือ สติคือสมบัติสุดท้ายของมนุษย์ ตอนล้มแล้วลุกเอง มันเหนื่อย แต่มันสอนว่า ต่อให้ไม่เหลือใคร เราก็ไม่ควรทิ้งตัวเอง อย่ารักใคร จนลืมรักตัวเอง อย่าให้หมดหวัง จนหมดค่าของตัวเอง เพราะสุดท้าย วันที่คนอื่นหายไป ใจเรานี่แหละ ที่ยังอยู่ด้วยทุกวัน วันนี้อาจไม่มีใครโทรมา แต่อย่าลืมโทรหาตัวเองทุกวัน ถามว่า วันนี้ตัวเองเหนื่อยไหม แล้วบอกตัวเองกลับไปว่า เออ มึงก็เก่งมากเลยนะ ที่ยังอยู่ได้ถึงวันนี้ สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟัง จงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ